โอเคครับผมทุกคนครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อ่าก็มีน้องๆขอมาเยอะแล้วนะแต่ผมก็ไม่ได้ทำสักทีคือแบบ ไม่รู้แบบว่า <laughs> แบบมันก็คนใน clan ยังมีน้อยอยู่อะผมเลยไม่รู้ว่าจะทำดีไหมเออ วันนี้ผมจะมา อ่ารีวิวคนใน clan เหรอวะหรือแนะนำตัวคนใน clan นะครับอะไรเงี้ย ว่ามีใครบ้างโอเค clan เดโมนะครับผมก็กดเข้ามาเลยนะวิธีได้รับ ซี ซี โอเคฮะ ก็นี่เลย กดมาที่สมาชิกสมาชิกตอนนี้มีอยู่ สิบ คนนะครับผม ก็มีผมนะครับ ยองแดเอ่อเป็นที่ปรึกษาเองนะครับผม ก็ก็อตซาโบนะครับผมก็เข้า clan คนที่เท่าไหร่ในรอบที่ เจ็ด หรือ แปด นี่แหละ พี่ปิมเป็นคนคัดนะครับคนนี้ นี่ก็กัดนะครับเอ่ออยู่ rank Grand นะครับ คนที่ สอง ของ clan นะครับ ผมคนที่ สามเลยเดี๋ยวไม่รู้วิทพีนะครับ คนแรกของ clan โดมโมนะครับ เลซี่นะครับ คนที่ หก หรือเปล่า เอ่อห้าหรือหกนี่แหละ <laughs> ผมก็จำไม่ได้ นี่นะครับเลซี่เดี๋ยวติง แล้วนี่ก็ อาร์ ที เอส นะครับ คนล่าสุดเลย โรลี่หรือเปล่า ผมก็จำชื่อไม่ได้แล้วเอออ่านอังกฤษไม่ออกก็โทษด้วยจริงๆครับผม เออ ก็นี่นะครับ ก็เป็นคนล่าสุดเลยคนที่สิบอะฮะ นี่ก็หัว clan ของเราครับ จี เอ็ม ยองยองเยนะครับผมก็ ก็ใส่ชุดใหม่เลยกันชุดเก่าแล้วแหละเพิ่งกำกลับมาขาย นี่ก็แมวขยะนะครับผมก็ test ผ่านในรอบของพี่ปิมนะครับ พร้อมกันกับคนนี้ ก็ซาโบนะครับผม แล้วก็นายคิวนะครับ เข้าผ่านรอบของผมนะครับ รอบคิวเยอะแล้วก็ที่หนึ่งนะครับ นี่ ดี เอ็ม ยองกังยู ยองกังยูนี่มันคนไหนวะ เออผมก็จำไม่ได้เหมือนกันขออภัยจริงๆ ตอนนี้สมาชิกใน clan ก็มีอยู่ สิบ คนนะครับ โอเคสำหรับการ test clan รอบต่อไปก็จะเป็นของผู้หญิงล้วนนะครับผม มันน่าสนุกจริงๆแต่ว่า จี เอ็ม ยองแดก็รอสุดใน clan แล้วนะครับผม เสียงเป็นอะไรอะเฮ้ยมะนาวเปล่า โอเค ผมก็ต้องไปละ โอเคครับ บ๊ายบายครับผม